นี่ถ้วยน้ำชาที่น้ำชา
ต้องบอกว่าคู่นี้หลายคนก็ลุ้นแล้วก็เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆค่ะ ระหว่างแอฟทักษอรแล้วก็นนกุลชานนท์นะคะ แม้ว่าอายุจะห่างกันนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยค่ะ เรามักจะมีการเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยๆนะคะ ผ่านทางโลกโซเชียลค่ะ รวมถึงหลายๆงานก็พากันไปออกงานด้วยความที่แบบว่ากระนุ่งกระนิ่งน่ารักมากๆเลย ล่าสุดค่ะนนกุลออกมาโพสต์คลิปที่มีการแอบถ่ายแอฟทักษอรในกองถ่ายละครก็คือเรื่องหารักด้วยใจเธอ โดยมีการออกมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า footage จากมือถือคุณเชนในทริปเมื่อวาน yesterday trip footage from Shane's phone สาวแอฟก็เลยมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าหาตั้งนานอยู่ที่คุณชานนท์นั่นเอง ซึ่งทางด้านของหนุ่มนนกุลก็มีการตอบกลับนะคะว่าฮ่าฮ่าเก็บไว้เป็นปีไม่ให้ใครรู้ คือสายตาตอนนั้นเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วก็มันเหมือนแบบเป็นสายตาที่ละมุนมากๆนะคะขณะถ่ายละครกันนะคะ ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะที่เห็นคลิปดังกล่าวเนี่ยเขาก็ฟินมากๆ แล้วก็บอกว่าเนี่ยลุ้นมากๆแล้วนะ อยากจะให้คู่นี้เป็นแฟนกันเร็วๆสักทีค่ะ
นี่ถ้วยน้ำชาที่น้ำชา ดูดีนี่ของเก่าจริงอะสวยดีเนาะ
อ๋อ ครับ
สวยดีครับ
สวยด้วยเก่าด้วย
สวยด้วยครับเอาไม่รู้ผมไม่